วันนี้ เรามาดูแอร์ไมโครบัสนะฮะ ไว้ด้านหลัง นะครับ ตู้มันผุนะครับแล้วก็น้ำรั่วทำให้แผงตัวครอบนี่หล่นนะฮะ วันนี้เราทำขึ้นใหม่เลยแล้วเราก็ใช้เป็นไม้กันชื้นนะครับ เพื่อจะได้เอ่อเวลาโดนน้ำแล้วน้ำจะได้ไม่ไม่ซึมเข้าแผ่นนะครับ
ใส่เหลือใส่ไปก็จะเป็นไฟ แล้วพี่ต้องเอาไปตัด
แผงเก่านะครับเวลาที่ใช้มานานๆนะครับ ไม้มันไม่ใช่ไม้กันน้ำนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชิ้นใหม่นะครับ เรียบร้อยครับ